สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์สาวนครพนมบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อมีแต่คลิปลูกสองคลิปแล้วพี่น้องมื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์เป็นมื้อวันหยุดเลยว่างแหน่มื้อนี้ครับ ได้ก้อยหอยโข่งหอยนากับหอยเชอรี่ปนกันพี่น้องสาวนครพนมเพิ่นไปซื้ออยู่ตลาดหอยนากับหอยเชอรี่หน่วยน้อยๆเนี่ยพี่น้องซื้อเขาผักก็มีผักใบบัวบกผักกาดหินผักกาดธรรมดาบักแตงมาพี่น้องแซ่บๆขาดบ่ได้คือหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องมาแซ่บแซ่บกับข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆมากินกับสาวนครพนมมาแซ่บๆโอ้มื้อนี้ลดหุ่นขอในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ <coughs> เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอืม
แดดจ้าขนาดพี่น้องแสบตา
น้ำ น้ำมันอยู่นี่ อืมอ้าวอืม
นี่แม่ถ้วยเก่านะ
อืมสาวนครเพิ่นมักสาวนครพนมอืม
เอ็ดไว้ยังดีพี่น้องหัวน้อยๆกับบ่ทิม
อืมหมกหน่อไม้ก็แซ่บใส่หมูสามชั้น
มองหน่อไม้ก็เป็นตานัวนัว
หมกหม้อพี่น้องน้ำบ่มีออกไปไสเจ้า
กะทิมันจะกล่องมันน่ะ
หนึ่งกล่องแม่หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดแต่หน่อไม้มันหน่อยพี่น้องเพิ่นเลยใส่หมูหลายมื้อนี้กินแต่สามชั้นเลยโอ้น้ำหนักคือสิขึ้นหลายพี่น้อง
มันก็ต้องมีบ้างแหละวันที่กินหมูกินอะไรนั่นต้องพี่น้องที่บุกินเลยมันก็ตายจ้ะ
อืม อืม
แต่อาหารมันบ่ครบ
บ่ครบห้าหมู่หัวใหญ่ๆนี่คือสิบ่มีผู้ใดกล้าเอาพี่น้องนี่หัวเดียว
ใหญ่สุด
อื้อหือ
บางคนกินเล่นเลยพี่น้องแต่ก็กินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้แต่สาวน้อยกินกับข้าวแซ่บ
อืม
มา
ผักกาดหิน วาซาบิคนไทย
เคยกินจ้าเสือ
อืม ครับ กล้องเข่ากันยังไง บ่ได้เฮ็ดคลิปพ่อพี่น้องหลายมื้อแล้วพี่น้อง เฮ็ดแต่คลิปลูกใต้ เพิ่นมักไปให้หัวอาหารปลา
แซ่บ นัวขนาด พี่น้องเอ้ย บายซะบ่นี่เอา จัด
เอาเลย หัวใหญ่ใส่เป็นหัวให้พี่น้องเบิ่งคำโอะโอะ บุ้ยเขาอืม ลงมือลำตาม ใส่หัวข่าพร้อมเด้ใส่ตะไคร้พร้อมพี่น้องใส่ตะไคร้ซอยตะไคร้ อืมหัวใหญ่ๆ กรอบดี
บอกเออลูกค้า
อืม
คำเฮาอันเอ็ดเองนะพี่น้อง บ่มีเหนียว
อืม
ถ้ามาซื้อข้าวอันที่เขามาแซ่ไว้หันเหนียวเหนียว
อันซื้อเขา
ยำก็บ่ขาด
อืมอันเขาแกะแล้วแกะขาย เหนียว
อันที่เขาเจ้าแก้ขายแล้วมาอันซอยใส่ตำบักหุ่งนะเอาไว้โดนๆนั่นนะ
แซ่บกรอบ
หิวข้าวพอดีพี่น้องสั่งไปกินข้าว
แซ่บป่ะ มื้อนี้ได้ กินข้าวเฮ็ดคลิปกับสาวนครพนมพี่น้อง ถึงจังหวะเพิ่นหิวข้าวข้าวเช้าเพิ่นบ่ได้กิน กับแนวเพิ่นมักพร้อม ว่าสิเฮ็ดมาล่อเพิ่นเด้เพิ่นบ่กินนี่
มาค่ะพี่น้องหอยเชอรี่หน่วยน้อยปานใดก็เพี้ยนแกะเอา
เพี้ยนไปว่าหยังเพี้ยน แปลพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้
อัน แบบจังได๋ล่ะมันแกะเอาวันน่ะนะ
มีความพยายาม
เออ
เออแปลให้พี่น้องฟังให้มันฮู้นะแม่เพี้ยนว่านี่แม่เนาะพี่น้องภาษาอิหยัง
เพียรเพียร
อืม
ก็เพียรพยายามแหละ
อืม มาเด้อ เอฟ ซี ร้านยา เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน
คำอยู่บ้านนี่ฮันสิไปหาเก็บมา
เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนอยู่เมืองนอกครับพี่น้องมาเด้อ
เอ็ดเต็มถาดเลย แต่ว่าอันนี้มันอยู่บ่อนบ่มีพี่น้องมาซื้อข้าวกิน
อืมอื้อหือ คำนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับพี่น้องอยู่เมืองนอกหรือเมืองไทยมาครับ อื้อหือ
ทำบ้านเขาก็มีอยู่แหละหน่วยกำปั้นกำปั้นละหอย อันนี้อึดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านกับอีสานบ้านเฮาเก็บเห็ดนะพี่น้องเนาะเห็ดเพิ่งออก
เฮ็ดละโงก แม่เฒ่าเก็บ ต้องจะส่งให้กินจังไดพี่น้อง หาวิธีอยู่เนี่ย
คำสาวย่ออยู่หันตื่นตั้งตีห้าพี่พี่น้องเอ้ย เอาไฟไปแจ้งเรา
อย่าพูด
เอาไฟไปก้านเรา
ดูนี่ตื่นแปดเก้าโมง นะพี่น้อง
โอ้ยอยู่บ้านเฮ็ดออกเนาะหมั่นตัว
นะ
มักคนมักหานะพี่น้องเนาะ
ครับพักเขากันเลยพี่น้องพักกัน
ถ้าอันแบบกาดหินเนาะ
อืมเขาก็บ่เห็นหินแห้งเลยกินมันเนี่ย
อืม
ลองตัวไหนมาลอง เขาตัวได้เนาะพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ได้กินข้าวกับสาวนครพนมมากครับ ตอนแรกอาจจะไปออกกำลังกายคือเก่าล่ะพี่น้อง เนี่ย ครับใหญ่ๆสดรส บุ้ยผัก
ไม่ต้องเอสเพเอสสำเนียงละพอดีกิน
ใบบัวบก อืม หมดคำถือบอก ประเภทน้องใหม่หนุ่มวิรัมมักมักเฮ็ดอีหยังก็มักเลยพี่น้อง
ไวๆเนี่ยหิวข้าวเนี่ย
พี่น้อง
สดจ้าเลยพี่น้อง อีซ้ายกับอีขวานี่
อืม นั่งบ่ถือทางเนาะ ครับ ใช่ปะ ยกเข้ามาอีกนะ
อยากกินมกฮวกอยากกินแกงหน่อไม้ก่อน
ยกเข้ามาอืม
ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับหมกฮวกอะไรวะ
อยู่อยู่ตลาดต้องสิอึดห่วง
อยากกินหมกฮวกอยากกินแกงเห็ด
อืม
สดน้ำแซ่บๆแกงเห็ดเจ้า อยากเมื่อก็เมื่อบ่ได้พี่น้องโควิด
อืม ครับ
เขาเจ้าว่า เขาเจ้ามาแต่จังหวัดอื่นน่ะจังหวัดใกล้เคียงน่ะเอารถไปจอดตั้งแต่ตีสามอยู่ป่าเห็ดน่ะ
นะ
เออบ่แม่นไปนอนตั้งแต่สามทุ่มตีสามมันออกการเอาเห็ด รถกระบะค่ะ
อืม ป้าอะไร
ป่าแถวบ้านเขาเหรอ
ป้าที่แม่ไปลงอ่ะ
อืม
อืมพี่น้อง
โหดเด้อพี่น้องทางบ้านก็จะบ่ได้ว่าอันนั้นดอกก็
อ๋อ
โซนไผ่โซนมันเนาะเขาเจ้าก็บ่มี
อืม ไปถูกมั้ย
จังเสร็จดอก
โอ้พี่น้องว่าบ่เผ็ดเด้นี่สดเอาสามบาทวะ
เพชรอันใด
จัก เนี่ยแตกละเผ็ดนี่ละนี่
นี่แหละ นี่ บาซาบินี่แล้ว แม่นแท้แม่นปะ
อืม
เอาเหนียวพี่น้องบัวเข้าไปอยู่ได้หอนแรง
อืม ความสุข ก้อยหอยเชอรี่ที่หัวยังไง
มื้อหันเพิ่นมาขายอยู่ตลาดฝนแล้วตก เพิ่นนั่งตากฝนอยู่แล้วซื้อซอยเพิ่น เอาเบิดถุงละโลกว่าพี่น้องได้ส่ำนี้ล่ะ
อืม
อืม นวลขนาดพี่น้องเขาเหนียวพุ่นน่ะจนฮอดก้นแล้ว ลึก หม่ำเอาหม่ำเอาข้าวเหนียวมักคัก
อืม เผ็ด เผ็ดอะไร อืม หมกแล้วไหม อืม น้องใหม่เขามาฝากไว้ให้กินจนหมด
อิ่มแล้วบ่
อืม ใส่เลย สาวนครพนมใส่ ยิงเอาน้ำให้นะ มาพี่น้องเผ็ด ให้สาวนครพนมมันสู้เอ้า ขอเอาโทษขออภัยเด้อกินน้ำก่อน
อยากน้ำแล้วจะไป
โอ้ยแซ่บพี่น้อง วันนี้ให้สาวนครพนมเพิ่นกิน สู่พี่สู่น้องเบิ่งตัว แซ่บบ่รสชาตินี่ แซ่บแล้วของหมักเนาะ เฮ็ดเพื่อปากเมียเลยนี่
แล้วของรถหนู
ก่อน หมดแล้วพี่น้อง ครับ คลิปนี้ คำพูดใดวาจาใดที่พูด บ่ถืกบ่หยังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปก้อยหอยกับหมกหน่อไม้ครับผักหลายๆครับผักเป็นสวนเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมนำครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีคลิปแบบสาระหรือบ่มีสาระหรือคลิปลูกชายของน้องฟิตเนสก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์ครับคลิปนี้ก้อยหอยเชอรี่กับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นไปแล้วครับขอกล่าวว่าสวัสดีครับไปแล้วครับ